สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ อ่าจะมาแนะนำสูตร วัวน้อยวัวน้อยนึ่งนะครับผม นี่เขาจะมักเครื่องก่อนนะครับ เขามือเขาเขานึ่งแบบสดๆนี่มันจะบ่อร่อยนะครับ นี่นะครับเนื้อวัวน้อยซื้อมาจากตลาดนะครับ เขาจะเอามักเครื่องแล้วไปย่างก่อนนะครับ ครับเครื่องก็มีนะครับ ที่สำคัญนะครับขมิ้นนะครับตะไคร้นะครับ กระเทียมใส่ข่านิดนึงนะครับถ้าใส่เยอะมันจะเปรี้ยวหรือมันจะส้มนะครับ นี่นะครับเม็ดผักชีนะครับ จะมีรสดีนะครับ กับผงชูรสนะครับผมนี่นะครับเราจะทำสูตรวัวน้อยนึ่ง นะ <laughs> ครับ ครับเราจะลองทำดูนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องโขลกเครื่องก่อนนะครับให้ละเอียดนะครับแล้วไปหมักกับเนื้อนะเนื้อวัวนะครับ ครับก่อนอื่นก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะครับ เครื่องนะครับเดี๋ยวเราจะทำนะครับ ลงไปโขลกเลยนะครับ อ่า นี่จะทำสูตรวัวน้อยนึ่งนะครับ ก่อนจะนึ่งเราต้องเอาหมักเครื่องแล้วไปย่างนะครับให้หน้ามันยดให้มัน แห้งๆหน่อยนะครับ นี่นะครับโขลกให้ละเอียดนะครับผม อ่านี่นะครับเครื่องใส่ ขมิ้นเยอะๆหน่อยนะครับจะได้เหลืองนะครับ โขลก ให้ละเอียดหน่อยนะครับ เครื่องนะครับก็มี ข่านิดนึงนะครับกระเทียมเยอะๆหน่อยนะครับสักสองหัว ตะไคร้สองหัวนะครับ เม็ดผักชีนะครับ ขมิ้นนี่นะครับเครื่องมีสามสี่อย่าง โอเคครับนี่ก็ได้แล้วนะครับเราจะไปหมักนะครับกับน้องวัวอ่าหรือวัวน้อยนะครับ ซื้อมาจากตลาดนะครับ ครับนี่ก็ได้แล้วนะครับ อ่าเอาเครื่องนะครับ ไป คลุกเคล้า ให้ทั่วอ่า หมักไว้ก่อนนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาไปย่างนะครับ นะครับ คลุกเข้าให้เข้ากันเลยนะครับ เอาตามด้วยผงชูรสกับรสดีนะครับ นะครับ ชูรสหน่อยนะครับ รสดีนิดนึงนะครับ ครับ นี่นะครับขยำให้ทั่วนะครับ ทำง่ายๆนะครับ แล้วก็ไปย่าง อีกทีหนึ่งนะครับย่างแล้วนึ่งนะครับให้น้ำมันหยดออก โอเคครับง่ายๆนะครับ ครับตอนนี้ก็มักเครื่องแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะไป มักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปย่างนะครับ ย่างเราไปนึ่งนะครับผม ครับ ตอนนี้เราก็ย่างได้ตีเอ่อมักได้ตีเลยนะครับอ่าเนื้อวัว หรือน้องวัวนะครับ จะเอาย่างไฟนะครับ อ่าเดี๋ยวให้น้ำมันหยดออกให้มันแห้งหน่อยนะครับเราจะเอาไปนึ่งนะครับ ถ้านึ่งตัวนี้จะบ่อร่อยนะครับ นะครับ อ่าเอาไฟอ่อนๆ โอ้เหลืองสวยจังเลยนะครับ นะครับ อ่าก็ใส่นะครับเนื้อมันจะนุ่มนะครับนุ่มมากๆ นี่นะครับ อ่า สูตรทำ วัวน้อยนึ่งนะครับ อ่าเอา อ่าเนื้อก็ได้นะครับมันจะเป็นเนื้อวัวน้อยก็ได้นะครับเป็นเนื้อ วัวธรรมดาก็ได้นะครับเนื้อวัวหรือควายเนาะ อันนี้นะครับสูตรนี้ ลองไปทำดูนะครับ รับรองหอมอร่อย <laughs> นะครับเวลามักเครื่องนะครับต้องใส่เครื่องเยอะๆหน่อยนะครับขมิ้นนะ กระเทียมนะครับตะไคร้นะครับเม็ดผักชีนะครับ นะครับ ใส่เยอะๆเลยนะครับ ใส่ข่านิดเดียวนะครับเดี๋ยวมันจะส้มเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวนะครับ ครับถ้าทานมันแรงเกินนะครับแล้วก็ตักขี้เถ้านะครับนี่นะครับ เอาไปกบทานหน่อยนะครับ เพื่อลดความแรงของถ่านนะครับ นี่นะครับ อ่า ค่อยย่างไปนะครับไม่ต้องรีบของอร่อย <laughs> เนื้อนุ่มมาก นะครับดูข้างล่างมันแห้งแล้วก็พลิกขึ้นนะครับ อ่ามันพลิกหน่อยนะครับเนื้อมันนุ่มนะครับ นะครับ อ่า ในขั้นตอนต่อไปนะครับย่างเสร็จเราจะเอาไปนึ่งนะครับ นะครับ พลิกเลยนะครับ หอมมากๆนะครับ มันพลิกนะครับสัก รอบสองรอบนะครับเนาะ อ่าเนี่ยนะครับพลิกมาแล้วโอ้โห สวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับมันพริกนะครับเพื่อมันแห้งๆหน่อยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบกินนึ่งอ่าก็เอาย่างเลยนะครับเอาให้สุกๆก็กินได้แล้วนะครับ <laughs> ได้หลายแบบนะครับทำครับนี่ก็เป็นส่วนที่เขาจะเอานึ่งนะครับกับน้องวัวนะครับอ่าหรือว่าวัวน้อยนั่นนะครับ ก็มีใบข่าอ่อนนะครับถ้ามีใบขมิ้นอ่าก็จะหอมนะครับ ช่วงนี้มันแรงขมิ้นหมมีนะครับตะไคร้นะครับเอาซอย มีเลยนะครับข่านะครับใบมะกรูดอ่าแค่นี้แหละครับ ผสมนะครับลงใน อ่าซึ่งนะครับในอ่าที่เราจะนึ่งนะครับ ผสมกับเนื้อเอานึ่งเลยนะครับ ครับเวลาย่างก็ใช้เวลาหน่อยนะครับอ่าพิธี เยอะหน่อยนะครับการทำ งัวน้อยนึ่งนะครับอ่า แต่ว่าอร่อยนะครับ ครับตอนนี้เนื้อก็แห้งแล้วนะครับเนื้อวัวน้อยนะเราก็ใส่ ซึ่งนึ่งนะครับ โอ้รับรองเนื้อนุ่มขนาดนะครับ ทั้งนุ่มทั้งหวาน <laughs> ต้องเลือกในเนื้อที่มันสดๆนะครับ เนื้อใหม่ๆนะครับ นะครับ เครื่องนะครับ มีตะไคร้ใบมะกรูดข่า โรยลงไปนี้นะครับ เพิ่มความหอม หน่อยหนึ่งนะครับ อ่าโอเคครับเราจะนึ่งแล้วนะครับ <laughs> ครับวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าอ่าเมษายนนะครับ แถวแถวเชียงรายนะครับพายุก็จะเข้าแล้วเนาะ อ่าลมแรงขนาดนะครับ ขอให้ตกเฉยๆนะครับยังมีหลงเฮ็ดไว้เนอะ <laughs> นี่นะครับอ่าเขานึ่งแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาชิมดูนะครับรอให้มันสุกเลยมาชิมดูว่ารสชาติเป็นไงบ้างนะครับอ่า ครับ
ไข่ก็ได้เหรอ
มาน้องวัวนึ่งนะนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ลงมา ยำกะ
พร้อมกับ น้ำพริกข่านะน้ำพริกข่ามีสองสูตรนะครับ
บุญก็ไม่นี่แล้วเนาะตรงเข่าก็ได้แล้วเนาะ
ชีวิตคนบ้านนอกเอาลงไว้แล้วนะครับน้ำพริกข่านะครับเราจะชิมดูนะครับ
เอาตรงเข่าก็ไม่นี่เหรอ
อ่าตอนนี้พายุเข้านะครับโอ้โหฝนแห้งขนาด แล้วกว่าฟ้าผ่าเดี๋ยวเอาสักบกนะครับ
อายุ
<laughs> พอบอกอร่อย อ่ะต่อหน่อยลองชิมดูแล้ว
เสียงนี่
อ่าชิมดูนะครับ โอ้โหตอนนี้ ฝนก็เริ่มตก
โอ้
กับน้ำพริกข่านะครับสูตรของชีวิตคนบ้านนอกนะครับเอาลงไปให้ดูแล้วนะครับ
เอียนนี่ เรียกมาดิแต่เอียนมานี่ไหน
อืม นิ่มนะครับ อืม
มาค่ะ
อ่าชิมหน่อย
เออกินอันเดียวไปหกไร่ก็ไป
เฮ้ย เออ
ไหนมองครับ นิ่มงอเออเนื้อนิ่มอืมวันนี้จะน้อยต่อน้อยจะปิดคลิปฮื้อนะครับวันนี้ <laughs> เอาพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วครับฮะ
จบก็ครับถ้าจบ
ถ้าเจ้าพวกก็ไล่
ถ้าจบก็ไล่ไล่ใจกดแชร์และอย่าลืมกด subscribe และติดตาม ชีวิตของมันหน่อยกันนะครับผมครับ
ขอบคุณครับปิดก่อนนะครับฟ้าแมบแล้วครับ <laughs>